เข้าห้องมาแล้ว9คน เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Zombie Escape กันอีกแล้ว เฮ้ยขอขึ้นไปก่อนวันนี้เราก็พาเพื่อนมาเหมือนเดิม <laughs> พาเพื่อนมาเหมือนเดิมเลยต้าอยู่ไหนเนี่ย
เฮ้ย นี่ไงกระโดดอยู่
ต้าอยู่ไหน ไหนต้า ทำไมไม่เห็นอีกแล้วอ๋อนี่เนี่ยทำไมชื่อเพื่อนมันไม่ขึ้นก็ไม่รู้นะชื่อไม่ขึ้นเนี่ย
กระโดดอยู่กระโดดอยู่
<laughs> ชื่อไม่ขึ้นเปลี่ยนเพลงหน่อยมีคนบอกให้เราถือเครื่องเล่นอยากให้เราถือเครื่องเล่นนี่เราจะถือแล้วก็เปิดเพลงเบาๆ <laughs> นี่เพลงนี้โคตรเบา เพลงเบาๆครับเพลงเบาๆตักขึ้นไป อันนี้มันไม่ต้องสไลด์ก็ได้นะกระโดดธรรมดาได้ ขึ้นอันนี้ก่อนปุ๊บแล้วก็กระโดดธรรมดาเนี่ยกระโดดธรรมดาขึ้นมาตรงนี้ได้แล้วก็กระโดดธรรมดาหนึ่งขั้นขึ้นไปอีกอันหนึ่งโอเคแล้วก็กระโดดมานี่ตรงนี้
ไม่แต่อันบนต้องสไลด์ไหมอะ อ๋อ เอ้ากระโดดไม่ทัน
ต้องกระโดดแล้วก็สไลด์กระโดดไปฝั่งนู้น เรามี triple jump ไม่โคตรโกง <laughs> มี triple jump โกงมากโกงแบบสุดๆไปเลยเดี๋ยวขึ้นตรงนี้ก่อน ขึ้นไป นี่ก็นี่โอเค นี่มันต้องขึ้นแบบค่อยๆขึ้นมาได้หรือเปล่า กระโดดตรงๆก่อนก็ได้นะมันจะติดหัวถ้าไม่กระโดดตรงๆก่อนอะ กระโดดตรงๆแล้วค่อยไซด์
Hello.
โอเคแล้วก็กระโดดอันนี้กระโดดธรรมดาได้โอเคแล้วอันเนี้ยมันจะยากหน่อยต้องสไลด์ไป
Follow me.
กระโดดมานี่
แต่เอ้ยเอ้าตกเฉยเลย
กระโดดสไลด์มาตรงนี้
อ๋อ
ระวังมันติดหัวด้วยนะบางทีกระโดดแล้วมันติดหัว
เอ้า
ขึ้นได้หรือเปล่า
Hello? Hello?
เอ้าหล่นเฉย
<laughs> ขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้ ตายังขึ้นไม่ได้เลยตรงนี้ไม่มีใครขึ้นมาเลยเราเนี่ย
มันเหมือนโดน body block เพื่อนเนี่ยแล้วดัน
มันลื่นด้วยใช่ไหมมันลื่นนะ
เออใช่
เออมันลื่นมันแบบเหมือนถ้ายืนอยู่ไปไม้มันจะลื่นไง คนนู้นนี่มีปืนด้วยอะ
เฮ้ยต่อยอ่ะเพื่อนต่อย
เนี่ยเพลงนี้โคตรเบามันเปลี่ยนเพลงได้ไหมอ๋อนี่เป็นเพลง เรามี3เพลงครับมี3เพลงซื้อมาหมดแล้ว <laughs> ซื้อทุกเพลงเลย ว่าทำไมมี2เพลงอะ อีกเพลงเราลืมกดใส่มาแน่เลย น่าจะลืมกดใส่มาอุ้ยอุ้ยอุ้ยล่นล่นอ้าวล่นเลย
เอ้า
ล่นเลยขึ้นไปใหม่ เรามี triple jump ก็ขึ้นง่ายหน่อยนะขึ้นง่ายหน่อยมี triple jump นี่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอ้ยไปล่นเลย <laughs> กระโดดไปตรงนี้ก็ได้โอ้โห เบียดกันเอ้ยอ้าวกระโดดเลยกระโดดเลยเฉยเลย กระโดดเลยเฉยเลยครับนี่กระโดดมาโอเคใต้อยู่ตรงนี้ก็ได้นะแอบตรงนี้ก็พอแล้วมั้งระวังนะระวังมันเกิดข้างบนเดี๋ยวทิ้งอันนี้ไป
ใครเป็นอ่ะ
<laughs> ทิ้งอันนี้อุ้ยโดนต่อยอย่าต่อยสิอย่าต่อยอย่าต่อยล่นนะ เดี๋ยวล่นนะโอ้โหโดนเอ้ยไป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 ได้แล้วไปได้แล้วไป หูซอมบี้อยู่ข้างหน้าเลย
โอเคโอเค
ระวังนะระวังไปด้านขวาดีกว่าเอ้ยหรือไปด้านซ้ายดี
โอเคเอาเลยเลือกตัวดี
ไปข้างหน้าเลยก็ได้นะไปไกลๆข้างหน้าเลยไปข้างหน้าเลยดีกว่า ด้านขวานี่เราไปบ่อยมาก <laughs> ไปจนเบื่อแล้วไปด้านขวาเบื่อแล้วครับไปนู่นดีกว่าบ้านข้างหน้า รีบๆกระโดดไปครับ โดดไปทีละนิดทีละนิด กระโดดช้าหน่อยพื้นที่มันไม่ได้เป็นเนินอะ <laughs> ไม่เป็นเนินมันก็กระโดดช้าหน่อยนะ นี่จะขึ้นบ้านนี้อุ้ยตรงนี้มีโหล มีโหลอุ้ยกระโดดทำไมเป็นกระโดดขึ้นยากจังเลยครับ <laughs> เฮ้ยขึ้นยากจังเลยโอเคได้แล้วอุ้ยปืนพกครอบเขียวโอเค ได้ของมาแล้วขอเก็บโหลด้วย ขอโหลสักหน่อย
ไม่รู้ว่ามีไหมนะ
ปืนอันนี้กากมากเลยนะปืนกลเบาอันเล็กๆกากมาก
เฮ้ย รู้สึกมันมีตัวอะไรวิ่งตาม
ตาอยู่ไหนเนี่ย นี่เราปืนพกไปแทนดีกว่าปืนพกคู่ครับปืนพกคู่
อยู่ข้างเนี่ยอยู่ข้าง
ทำไมไม่เห็นชื่อนะ ไม่เห็นชื่อตาด้วย
อยู่ไกลกันหรือเปล่า
คือมันไม่เห็นชื่อเป็นสีเขียวๆอ่ะ
เอ้า
ตาอยู่ตรงไหนเนี่ย
เอ้าโดนอันนี้มีคนออกโดนกลายเป็นละกลายเป็นซอมบี้ละ
เอา ตากลายเป็นซอมบี้อย่างสวยๆเลย
มีคนออก
<laughs> กลายเป็นซอมบี้แบบสวยๆคนออกกันอีกแล้วเหรอออกกันบ่อยจังเลยครับ
ใช่ เหลือคนตอนนี้เหลือคนแค่9 คนเอง
โอ้คนออกกันหมดเลย ออกบ่อยกันจังเลยพอคนออกคนอื่นก็เป็นซอมบี้แทนเอ้ย เอ้ย <laughs> เอ้ยไปไหนไม่ใช่เราอะไปไหน
ไปไหนแล้ว
<laughs> หนีไปแล้วตามไม่ทันหรอกบอกเลย ตามเราไม่ทันหรอกตามเราไม่ทันแน่นอน เฮ้ยมันต้องสไลด์ยิงยังไงเนี่ยถ้าเราจะสไลด์พื้นยิงไม่ได้ เอ้ยทำงี้ ไม่เห็นบินเลย <laughs> สไลด์ยิง โอเคขึ้นมาแล้วตาอยู่ไหนตามหลังเลย ไปดีกว่า
อะไร
ไปดีกว่าไปดีกว่าไม่มีคนอยู่ใกล้ๆไม่มีซอมบี้อยู่ใกล้ๆตากลายเป็นซอมบี้ไปแล้ว <laughs> เฮ้ย
ไปฆ่าคนที่อยู่อันนี้ดีกว่า
เฮ้ยโดนจับใครมาจับเราโอเค มันจับเราโยนขึ้นข้างบนเฮ้ยอีกแล้ว เฮ้ยนี่มันไม่ใช่คนแน่เลยมันไล่ตีเราด้วยเนี่ยไอคนเนี้ย โอเคเอ้ามันเป็นชื่อต้าแล้วมันก็ แล้วมันชื่อมันแอบอยู่อ๋อชื่อต้ามันไม่ขึ้นลืมไป ยิงยิงยิงโอเคเรียบร้อยเรียบร้อยให้หมดปลอมตัวไม่เนียนเลยนะเฮ้ย เนี่ยปลอมตัวไม่เนียนเลยนะ <laughs> ไม่มีชื่อขึ้นเนต้าแน่นอน
ใช่เหรอโอ้โหน่าเกลียดมาก
<laughs> มันไม่มีชื่อขึ้นไงไม่มีชื่อคนขึ้นชื่อบั๊กชื่อบั๊ก
เกลียดเกิน
<laughs> ชื่อบั๊กเฉยเลย ขึ้นไปเก็บโหลสักหน่อยเอ้ยตัวระเบิด ตัวระเบิดก็ไม่ยุ่งอะดิ ก็ไม่ยุ่งหรอกครับ <laughs> เป็นตัวระเบิดเราก็ไม่ยุ่งแค่นั้นแหละ เราแค่ไม่ยุ่งก็รอดแล้ว ขึ้นข้างบนเอ้ยทำอะไรข้างบนนะต้า ไปดีกว่า <laughs> ไปแล้วไปแล้ว
ไม่ได้อยู่ข้างบนดิอยู่ข้างหลังนี่ไง
เฮ้ยกระโดดไม่ค่อยไป กระโดดไปแล้ว เฮ้ยทำไมมันกระโดดไม่ไป
คือ
<laughs> กระโดดไม่ไปสักทีโอ้โหโอเคสไลด์ได้แล้วไปแล้วไปแล้วบ๊ายบาย <laughs> ยิงต้ากันเลยเอ้ยโอ้โหมีการเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัว
เฮ้ย ช้า
เมื่อกี้เราเห็นซอมบี้เต็มไปหมดเลยซอมบี้โคตรจะเยอะนะข้างล่างเราเห็นข้างล่าง เราอยู่ข้างบนนี่แหละปลอดภัยเอ้ยเราไปเอาปืนหน่อยดีกว่าไปหาเก็บปืนสักหน่อย ขึ้นไปข้างบนตึกมีปืนเยอะ เฮ้ย ทำไรนะ
<laughs>
ทำไรนะ
จะไปไหน
ไปแล้วไปแล้ว ไปแล้ว หนีแล้ว <laughs> เก็บเลยเก็บโหลโอ้โหตามเราไม่หยุดเลย นี่มันแค้นส่วนตัวปะเนี่ย <laughs> นี่แค้นส่วนตัวหรือเปล่าเฮ้ยเฮ้ย เอ้าปืนพกล่น
อยู่ไหนเนี่ยเขา
เอ้าปืนพกล่นเก็บไม่ได้ด้วยไม่นะ ปืนพกของเราไปแล้วโอ้โหเสียปืนพกไปเลย
ทำไมสปาไม่ได้
ปืนพกเราครอบเขียวโอ้โหเสียเลย <laughs> เสียปืนพกเก็บไม่ได้ด้วยโยนปุ๊บเก็บไม่ได้เลยเมื่อกี้จะเก็บ AK ไงแต่ดันทิ้งผิดปืน ไปทิ้งปืนดีซะด้วยสิทิ้งพกครอบเขียวหาปืนก่อนหาปืนพกอันใหม่ปืนพกขอบเขียวมีไหมเนี่ยที่นี่
ไหนรถไฟอยู่ไหนเนี่ย
มีไหมเนี่ย รถไฟยังไม่ขับเลย <laughs> รถไฟยังไม่เลื่อนเลย เราหาปืนพกก่อนขอปืนพกขึ้นหน่อยคนยังอยู่ปะเนี่ยคนยังอยู่ใช่ไหม <laughs> หวังว่าคนจะไม่ออกกันนะ
คนเหลือประมาณ 7 คน
จะรีบออกเลย ทำไมรีบออกกันจังเลย ออกกันเร็วมาก เป็นซอมบี้นิดหน่อยนี่ออกเกมกันเลยนะ
โอ้ย
ออกเกมกันง่ายเหลือเกิน ทำไมไม่มีปืนพกเอ้ยนี่ไงได้เอ้า ทำไมเก็บไม่ได้เนี่ย
ตามไม่ได้
เอ้า เก็บปืนไม่ได้เฉยเลย บั๊กไปเนี่ย บั๊กหรือเปล่าครับเนี่ยเฮ้ยปืนพกก็เก็บไม่ได้ขอบเขียวเนี่ย เอ้าแล้วเป็นปืนพกขอบเขียวอันนั้นอันเดียวด้วยนะวิ่งนี้ปืนขอบน้ำเงินเอามาก่อนก็ได้ เอามาก่อนเอามาก่อน ทำไมปืนพกอันนี้เก็บไม่ได้เนี่ยโอ้โหเสียดาย จะได้ปืนพกอันใหม่อยู่แล้วไปหาบ้านอื่นก็ได้ ไปหาที่บ้านอื่นอาจจะมีอีก ขอพกขอบเขียวสักอันหนึ่งครับ อยากได้พกขอบเขียวนี่คนมาเนี่ยอยู่ข้างในบ้านนี้ใช่คนไหมเนี่ย
เฮ้ย
จะเข้าบ้านนี้ไป
มีคน รถไฟแล้วสวัสดี
AK มีปืนพกไหมเนี่ย ไม่มีปืนพกเลยเหรอ ผมต้องการปืนพกครับโอ้โหบ้านนี้ไม่มีปืนพกเลยมีแต่ AK เต็มไปหมดหาปืนพกไม่เจอปืนพกมันบั๊กอะปืนพกมันเก็บไม่ได้บั๊กเฉยเลยเราไปที่รถไฟแล้วกันถ้างั้น กลับไปที่รถไฟแบบไร้ปืนพกซะด้วย ไร้ปืนพกเลยเราเนี่ยมีแต่ AK จุกไม่ค่อยโหดเท่าปืนพกด้วยเฮ้ย นั่นมันตาอีโลห้านี่นาเรียบร้อยระเบิดไปแล้วด้วย <laughs> ตาอีโลห้าระเบิดไปแล้วเฮ้ยยิงโดนไปเนี่ย เฮ้ยซอมบี้มันเนียน เฮ้ยจะกัดเพื่อนเราจะกัดเราด้วยไปแล้วจะตามหลังเรามา
แห
เฮ้ย ไปแล้วไปแล้ว
ไหนไหนเอื้อ
ไปแล้วขึ้นที่สูง <laughs> ขึ้นที่สูงก่อนเลยอยากได้ปืนพกเนี่ยปืนพกหาย ปืนพกหายไปแล้ว เฮ้ยโอ้โหยิงเต็มๆ เพื่อนยิงตัวระเบิดใส่เราเฉยเลย แล้วหาปืนพกก่อนเนี่ยหายังไม่เจอเลยบ้านนี้มีไหมเนี่ย ขอปืนพกหน่อยครับขอบขาวก็ได้ขอบขาวก็ดี ขอบขาวก็ยังดีโอ้โหเต็มๆอีกแล้ว ตอนนี้เราว่าเราต้องหาโหลเพิ่มแล้วแหละ <laughs> ไม่ใช่แค่ปืนพกแล้วอาจจะต้องการโหลเพิ่มด้วย ขอโหลหน่อย เฮ้ยอยากเข้าบ้านเข้าบ้านหน่อย ปืนพกเอ้ยนี่ไง โอเคได้ปืนพกคืนแล้ว รอดตัวไปได้ปืนพกคืน รอดแล้วครับผมรอดแล้วได้ปืนพกมาแล้วหาโหลต่อ <laughs> ต้องการโหลต่อครับตอนนี้โหลก็จะหมดเอา โหลอยู่ไหนเนี่ยโหลไม่มีเลย โหลสักโหลหนึ่ง โอ้โหลไม่มีเลยไปดีกว่าทางนั้น ขึ้นรถไฟดีกว่าไปดันรถไฟให้รถไฟขับไปหน่อย ขึ้นโอเคขึ้นมาแล้วเฮ้ยระเบิดโอ้โหใครยิงเนี่ย ใครยิงระเบิดใส่เรา
สวัสด
โอ้โหเต็ม
ีสวัสดี
<laughs> ไปเติมโหลดีกว่าเดี๋ยวจะตายเอาได้
บอกเลยเจ็บ
หาโหลก่อนหาโหลก่อน โหลอยู่ไหนครับ หาโหลไม่เจอเลย โหลมันหายไปไหนหมดเนี่ย ใครมันเก็บโหลไปหมดเนี่ยโอ้โหโหลเกลี้ยงเฮ้ยนี่เจอโหลสองอัน โหลสองอัน เฮ้ย กระโดดข้ามไม่ได้อะไรเนี่ยโอ้โหกระโดด
นี่ไงช่วยช่วย
เอ้ยเรียบร้อยเรียบร้อย
ช่วยช่วย ลงครับไม่ได้ช่วยตีไง
<laughs> เก็บโหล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 ครับเก็บโหลโอ้โหตรงนี้โหลโคตรเยอะเลือดเต็มเรียบร้อยไปกลับที่เดิมกลับที่รถไฟของเราดีกว่า กลับไปที่รถไฟเราจูไปเราจูไป จูกอย่างนี้ไปจะได้ไวๆหน่อย จะได้วิ่งไวๆโอ้โหระเบิด ใครมันยิงระเบิดอีกแล้ว ใครมันชอบยิงตัวระเบิดใส่ใกล้ๆเนี่ยโอ้โหซอมบี้เต็มเลย เฮ้ยยิงใส่เลย
ไง โอ้โห
<laughs> อู้ระเบิดเยอะ
ร้อยเต็มเต็ม
ระเบิดเยอะเกินไปแล้ว ระเบิดเยอะเกินไปแล้วโอ้โหเต็มๆครับเต็มๆโหลเพิ่งเก็บมานี่หายไปอีกแล้ว เพิ่งจะเก็บโหลมาเองโหลหายไปเรียบร้อยขึ้นก่อนเดี๋ยวโดนทิ้งเดี๋ยวโดนทิ้ง
สวัสดีโอ้โหเต็มเต็มกี่ตัวน่ะกระเด้งหมดเลยน่ะ
เดี๋ยวโดนทิ้งเดี๋ยวโดนทิ้ง เอ้ยจะขึ้นได้ไหมเนี่ย อุ้ยจะขึ้นยังไงครับเนี่ยตรงนี้ต้องจุกขึ้น จุกขึ้นไปโอเคได้อยู่เฮ้ยระเบิดเพื่อนโอ้เต็มเต็ม <laughs> เต็มเต็มเพื่อนเลยเฮ้ยซอมบี้ ซอมบี้มันเยอะจังเลย โอ้โหเราจะตายเพราะโดนวงบีบแล้วเนี่ย ไม่ใช่อะไรหรอกจะตายเพราะวงบีบเลย
ไปหรือเปล่า
โอ้เอ้ยจะตายโอ้โหเกือบไปแล้ว เฮ้ยอย่ามายุ่งอย่ามายุ่ง เฮ้ยยังไม่ตาย
เฮ้ยถึงกัน
มันไม่เหลือคนแล้วเหรอ
โดนไปละ
ตายเรียบร้อย
ร้อยบอกเลย
<laughs> มันไม่มีเลือดให้เติมนี่นาบนนี้เราก็นึกว่ามีเลือดให้เติมเอ้ยใครเนี่ยใครมายืนตรงนี้เนี่ยโอ้โหเอาตายยังเนี่ย เอาคนหายไปแล้วอ๋อนี่แอบอยู่ใต้รถไฟโอ้ตายเรียบร้อย ทำไมคนมันน้อยจังอะ คนเขาออกเกมกันหมดเลย คนแทบไม่เหลือเดี๋ยวเราฆ่าคนก็ได้ เอาแต้มจากคนก็ได้โหเราแทบไม่ได้ยิงเลยนะแทบไม่ได้ยิงซอมบี้เลยมันแบบว่า <laughs> ชุลมุนวุ่นวายไปหน่อยอุ้ยไปไหน
ฆ่ามัน
เฮ้ย ไปไหน
ฆ่ามัน
จับมาแล้วไป
จับจับจับไปไหนไปไหน
โยนติดกำแพง โยนติดกำแพงบ้านเฮ้ยมันจะตายแล้วมันจะตายแล้วทีเดียวทีเดียว ทีเดียวเท่านั้นเฮ้ยพวดไม่โดน จับโยนลงไปข้างล่างเลย โยนลงไปเอ้าอ๋อตายไปแล้ว
เออ เรียบร้อย
ยังไม่ทันทำอะไรเลย <laughs> หาแต่เลือดหาแต่โหลเนี่ยหาปืนพกอยู่ไงวุ่นวายจริงๆเลย โอ้โหไม่ติดอันดับอยู่แล้วอุ้ยเราฆ่าซอมบี้ได้10 ตัวเลยเหรอนี่เราแทบไม่ได้ฆ่าเลยนะเราวิ่งอย่างเดียวเลยนะเนี่ยวิ่งหาปืนพกเนี่ย ได้ฆ่า10 ตัวเฉยเลย โอ้เริ่มมาแบบงงๆเลยนี้คนออกเกมกันหมดอ่ะ
โอ้ยสี่ดาว
เขาออกเกมกันหมดเลย
ใช่มาถึงก็ออกเกมเลย
ทำอะไรก็ไม่รู้ออกเกมกันทำไมเนี่ย
ขอ
นี่ห้องนี้11คน คนเยอะหน่อย <laughs> เมื่อกี้เข้าไปอีกห้องนี้ไม่มีคนเลย ห้องนี้11คนแน่คนเยอะดี คนเยอะอย่างนี้แหละครับดีเลยจะได้แบบสนุกสนุกหน่อยเมื่อกี้คนเป็นซอมบี้เราออกกันหมดเลยอ่ะโอ้โหแบบ ทำไมรีบออกกันจังเลย เป็นซอมบี้แล้วออกกันหมด ไม่สนุกหรือไงซอมบี้เฮ้ยสวัสดีเพื่อน
Hello?
สวัสดีตาขึ้นให้ได้เฮ้ยระวังหล่นนะตาระวังหล่น <laughs> ดูคนกระโดดข้ามเข้าได้ไหม
นี่
เฮ้ยเข้าได้แล้วโอ้โหเข้าได้กันหมดเลยนะน่ะ
เซียนเซียนเซียน
4คนเข้าได้หมดเลย <laughs> อุ้ยเกมจะเริ่มแล้ว ยืนรอความตาย ยืนรอความตายเลย หวังว่าจะไม่เกิดตรงหน้าเราอีกนะ ซอมบี้มันชอบเกิดข้างหน้าเราอีก7 วิเกมเริ่มแล้ว รอดูว่ามีใครเป็นซอมบี้ อย่าเป็นเราเลยเราไม่อยากเป็นซอมบี้แล้ว ใครเป็นวะใครเป็นใครเป็น
เฮ้ยหลังหลังใช่ไหมเนี่ยทำไมดิ
เฮ้ยอยู่ข้างล่างซอมบี้อยู่ข้างล่างกำลังไล่กินคนอยู่
เดียวแหละ
<laughs> เสียงเพลงลำโพงใครมันถือลำโพงอยู่เนี่ย เราไปเอาลำโพงดีกว่า
อยู่ไหนอ่ะ
เอ้ยขึ้นโอเคขึ้นได้ละ
เฮ้ยคนแตกไปหนึ่ง
ลำโพงอยู่ไหนเนี่ย เอ้าลำโพงอยู่ตรงไหนอะ
Nice.
ใครมาทิ้งลำโพงเอ้ยนี่ประตูเปิดแล้วไปไปไป
ไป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 โอเคโอเค
ประตูเปิดแล้ว ออกออกออกโอเคไปรีบไปดีกว่าหนีครับหนี หาปืนก่อนเลยเฮ้ยนี่ปืนกล อย่างน้อยให้มีติดตัวไว้ก็ยังดี ขอสักปืนเอาไว้ติดตัวเราขึ้นข้างบนดีกว่าข้างบนส่วนใหญ่จะรอด เฮ้ยตรงนี้ปืนพกขอปืนพกได้ครับโอเค ขึ้นข้างบนดีนะ <laughs> ขึ้นข้างบนมันปลอดภัยรู้สึกได้ นี่เราจะเอ้ยตรงนี้มันมีทางขึ้นด้วยเหรอเพิ่งรู้เลย
อืม
ไม่เคยเห็นมาก่อนท
ใช่มันเป็นทางขึ้นแล้วก็เป็นช่องไปเลย
างขึ้นโคตรสูงนี่ตรงนี้มีปืนสไนเก็บมาเก็บสไนมาเลยครับเฮ้ยปืนพกขอบเขียวโอ้โดนแย่งไม่นะ โดนแย่งไปแล้วโอ้จบเลย <laughs> โดนแย่งปืนพกขอบเขียวไปแล้วหาไม่ก็ได้ไม่เป็นไรอุ้ยติดหัวครับติดหัว ตรงนี้มีลูกซองโอเคลูกซองขอบเขียวก็เอาเหมือนกันลูกซองก็ยังดีตรงนี้มีสไนนะสไนยิงยากหน่อย
เอาเลยเอาเลย
เวลาเป้าหายอ่ะก็สลับปืนเอานะมันจะเป้ามันจะกลับมา เป้าหายแล้วเป้ากลับมาได้ถ้าสลับปืน
อ๋อ
มีปืนไหมเนี่ยเอ้ยปืนพกเยอะนะตรงนี้เก็บไปได้นะถ้ายังไม่มีเอ้ยตรงนี้ปืนพกก็เขียวโอเค อุ้ยเขาขึ้นไปได้ไงนะ ขึ้นอย่างนี้หรือเปล่า ระวังนะต้ารู้สึกได้ว่ามันมีคนอยู่ใกล้ๆเอ้ยหล่นอีกแล้ว
มีคนนะ
ไม่ใช่คนด้วยเอ้ากระสุนไม่มีแล้ว
มีคนไม่เป็นไรหรอก
กระสุนไม่มี
เฮ้ยมี
กระสุนหมดกระสุนหมด ต้าระวัง เฮ้ยโอ้โหโคตรเยอะเราไม่มีกระสุนปืนเรามีแต่ลูกซองเนี่ย โดนจับ โดนจับเลยไม่อย่าพึ่งโอ้โหโดน ทีหนึ่งยิงทีหนึ่งโอเคเรียบร้อยเติมเลือดก่อนเติมเลือดแล้วไม่มีกระสุนปืนพกไงเติมเลือดเติมเลือดโอเค
ยิงยากจัดลูกซองอะ
เก็บโหลเก็บโหล อย่าเพิ่งเข้ามานะพวกซอมบี้ ขอเวลาเตรียมตัวแป๊บหนึ่ง <laughs> ขอเตรียมตัวก่อนได้ไหมเฮ้ยนี่ไงกระสุนโอเค
ตายตายสวย
ได้ละกระสุนปืนปาต้าไปกันเถอะ ไปที่ airdrop กันดีกว่ารอบนี้เราอยากไป airdrop อยากไปเปิด airdrop บ้างไม่ได้เปิด airdrop มานานแล้วไปเปิด airdrop ดีกว่า airdrop อยู่ใกล้ๆเอง128 เมตร
เฮ้ย ช่วยหน่อยกลับมาช่วยหน่อยช่วยเพื่อนหน่อย
เฮ้ย ตาถอยมากระโดดถอยมา
เอาตาย
ตาตายเอาไม่ใช่
ไม่เพื่อนตาย
ตกใจนึกว่าตาตายมาไปที่ airdrop ที่ airdrop เร็วๆ เดี๋ยวเราจะตายกันได้เอ้ย อยู่ข้างหลังเราปะเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่โอเค
อะไร
airdrop มันจะมีรูให้โดดลงไปอยู่อ่ะ เนี่ย
รู้อยู่ไหนอ่ะ
รูที่มันมีควันอ่ะ เฮ้ยซอมบี้ซอมบี้อยู่ข้างหน้ากระโดดลงรูไปแล้วด้วย
อุ้ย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 ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
<laughs> ซอมบี้โดดลงรูไประวังนะเฮ้ยเราลงมาแล้วดิ
ตายตายตายโอเคไม่เป็นไรไม่มันตายมันตาย
โอเค ตาลงมาตาลงมา
ยิงหัวเดียวตายเลยอะทนาย
เออมัน headshot ไง headshot แรง headshot แรงระวังนะ ตรงนี้มีซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้
เฮ้ยจะมีระเบิดจะมีระเบิดระวัง
ยิงไปโอ้ไม่ตายสักที ไม่ตายสักทีครับเอ้ยตรงนี้ปืนพกสีเขียวเต็มเลยนะมียัง ระวัง <laughs> ไม่อยากยิงด้วยดิเดี๋ยวเพื่อนโดนอะดิ ไม่อยากยิงเท่าเอ้ยไปเปิด
รอยแตก
airdrop กัน
โหล
เฮ้ยซอมบี้มา ซอมบี้มามันกำลังโดดลงมาใช่ไหมเนี่ยอยู่ไหนวะ อยู่ไหน
ไหนอะอยู่ไหน
ได้ยินเสียงโอเคเปิดเถอะเปิดเถอะ
เปิดไงโอ้โหเราต้องว่ายน้ำเปิดเลยนะ
<laughs> เปิดดีกว่า ใช่ ถ้ามันจะติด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 รัวๆก็รีบรีบขึ้นน้ำเลย
ยอด
นี่เปิดอยู่เปิดอยู่
เฮ้ยติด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 
เฮ้ยตัวระเบิดตัวระเบิดมาอย่าเพิ่งยิงนะเดี๋ยวโดนโอ้โหเต็มเต็ม
เอาไม่ทันละ
<laughs> พอต้องแบบต้องทิ้งห่างระยะหน่อย
เฮ้ยเอ้ย
เฮ้ยซอมบี้ซอมบี้ธรรมดา
ไม่ตายไม่ตาย
ยิงโอเคเรียบร้อยตายแล้วตายแล้ว ซอมบี้มันเยอะจังเลยเอ้ยเพื่อนไม่อยากยิงเลยโอเคไปละยิงได้ยิงได้ไม่อยากยิงโดนเพื่อน เปิดเปิดเปิดต่อเปิดต่อเปิดต่อ เปิดต่อครับเปิดต่อ
เปิดเปิดเปิด
ท่านมาเราก็หนี <laughs> ท่านมาเราก็แค่กระโดดออก นี่เปิดไป มันยังไม่ขึ้นว่าตาเปิดเลยนะมันขึ้นว่าเปิดแค่คนเดียวเฮ้ย
เอาเอาโดนดิวโดนดิวพี่
นี่มันไม่ใช่คนไอคนชื่อโอ๊ตเนี่ย
เฮ้ย
มันไม่ใช่คนโอเค
ไอคนที่ต้าเนี่ยมันไอ้นี่ มันสวมรอยว่ะ
เปิดเปิดเร็วเปิดเร็ว มันขึ้นว่าเปิดคนเดียวนะตาเปิดอยู่ปะ
อ๋อกด E เปิดใช่ไหม
ใช่ ต้องช่วยกันเปิดไม่งั้นเปิดช้ามาก รถไฟไปแล้วด้วยนะ <laughs> เดี๋ยวเราต้องรีบตามรถไฟไปเนี่ยรถไฟไปแล้ว
เพื่อนมาเปิด
ครึ่งรอดแล้วตอนนี้ เฮ้ย เฮ้ยมา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ข้างหลัง โอเคตายตายตาย
ตายตายตาย
ใส่แม็กก่อนนะใส่แม็กก่อนค่อยลงน้ำ นี่เปิดต่อเปิดต่อ ช่วยช่วยกันเปิดเร็ว ช่วยช่วยกันเปิด เราต้องช่วยกันเปิดนะ เฮ้ยมันอยู่ไหนเนี่ย
ช่วยแล้วช่วย
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วด้านขวาจุดเดิมเลย
อยู่ไหนอยู่ไหน
ที่เดิมเลยครับโอเคตายละตายละเฮ้ย
เฮ้ยหลัง
โดนระเบิดเหรอโอเค
ไม่ใช่ตัวกัน
เฮ้ยมันเยอะจังเลยอะเสียงมันยังอยู่เลยนะเนี่ย โอเคเปิดได้แล้วตอนนี้ เปิด
เปิดอยู่เปิด
ช่วยกันเปิด อีก1/4ครับอีก1/4
เอ้ยวงเอ้ยเหลือหนึ่งรอดนะเหลือหนึ่งรอดนะไปเลย
อุ้ย วงบีบโอ้ เฮ้ยไปดีกว่าแต่ว่าเปิดไม่ทันหรอกโดนวงบีบตาย
อยู่ไม่ได้ ไปดีกว่า ใช่เหลือหนึ่งรอดแล้วอะ
มันไม่มีใครช่วยเปิดอ่ะ <laughs> ไม่ยอมมาช่วยเปิดเลยไปดีกว่าถ้างั้น ไปก็ได้ครับ เฮ้ยระเบิดระวังระเบิดนะขวดอะขวดนั้นมันระเบิดนะ โอ้โหระเบิดเต็มเลย ระเบิดเต็มทางเลยระวังด้วยเอ้ยนี้ลูกซอง
ตายจะตาย
ลูกซองน้ำเงิน รีบๆไปรีบๆไปไกลซะด้วยสิ เฮ้ยระเบิดระเบิดปะนะโหลนั้นนะ ระวังระเบิดโอ้โหมันวางระเบิดเต็มทางเลย มันวางระเบิดเต็มทางเลย
โอ้ยไกลเกินจะตายแล
เฮ้ยตรงนี้โหล้
ว
เก็บโหลด้วยโอเคตัวนี้จุกขึ้นได้นะเอาปืนพกยิงขึ้นไปได้เลย ยิงขึ้นไป เอาติดเฉยเลย ยิงขึ้นไป โอเคยิงขึ้นมาได้ยิงขึ้นมาได้
ตายแล้วกูดบายเออ
เออตาตาย
โดนวงตาย
ได้ยินเสียงปืนล่น รีบไปดีกว่ารีบไปรีบขึ้นรีบขึ้นวิ่งขึ้นธรรมดาก็ได้เนี่ย วิ่งขึ้นเอาแบบธรรมดาเลย นี่ขึ้นมาแล้วโอเค ไปที่รถไฟ ซอมบี้มันเยอะจังเลย ซอมบี้เต็มไปหมดเลย ซอมบี้มันไม่เห็นเราตรงนั้นโอเคเราค่อยๆไปเราอย่าทำให้มันรู้ตัวอ๋อมันตายไปแล้ว <laughs> หายไปเฉยเลยรถไฟโคตรไกลเลยมัวแต่เปิด airdrop ไง airdrop ก็ไม่มีคนช่วยเปิดด้วยไง แย่เลย แย่เลยครับอย่างนี้ ยิงจุกไปยิงจุกไปต้องรีบไปรีบไป รีบไปครับรีบไป ยิงจุกยากจังเลยยิงต้นไม้ยิงต้นไม้ โอเค รีบๆไปรีบๆไป รีบๆกระโดดไป human ใช่คนหรือเปล่าเพื่อน
Zombies!
<laughs> เอ้ยนั่นมันไม่ใช่คนนี่ว่ามันตะโกน human มันแปลว่ามันต้องเป็นซอมบี้แน่เลย เกือบตายเหลือหัวใจเดียวขึ้นไปเก็บเลือดก่อน ขอเก็บเลือดสักนิดก็ยังดีเฮ้ยนี่ไม่ใช่คนนี่มันซอมบี้ ขึ้นไปเติมเลือดก่อน ขอเติมเลือดสักนิดขอเติมเลือดสักนิดจะพึ่ง ขอเวลานอก <laughs> โอ้โดนจับอีกแล้ว โดนจับโดนจับเรารีบไปเรารีบไป ยิงมันก่อนยิงมันทิ้งก่อนเลย โอเคเรียบร้อย เราต้องรีบตามรถไฟไปนี่เราทิ้งท้ายขบวนเลยนะเนี่ย ลังท้ายเลยครับจังหวะนี้ ขึ้นไปขึ้นไปโอเคขึ้นได้แล้วขึ้นสายไฟมาก็ยังดีเอ้า <laughs> ไม่ขึ้นสายไฟเฉยเลยเอ้ยนั่นมันเครื่องบิน เราขอขึ้นเครื่องบินด้วยได้ไหม เราอยากขึ้นเครื่องบินด้วยอ่ะ นั่นคนขับใช่ไหม <laughs> ใช่คนเอ้ยเพื่อนระวังนะเพื่อนระวังหลัง โอเคเราจัดการให้แล้วไปต่อเพื่อนไปต่อ ไปกันต่อ เราต้องตามรถไฟไปให้ทันนะเพื่อน กระโดดขึ้นไปตายอยู่ใช่ไหมเนี่ย
อยู
แต่อ่ยู่เป็นซอมบี้
ใช
อยู่แบบเป็นซอมบี้เอ้ย
่
เราเห็นซอมบี้ข้างหน้าทำไมตรงนี้มันกระโดดขึ้นยากจังเลย
เอ้า what อยู่ดีก็วาร์ปได้
ค่อยๆกระโดดไปก็ได้เอ้ยเราช่วยเพื่อนก่อน ขึ้นช่วยเพื่อนก่อนโอเคช่วยเพื่อนแล้ว ช่วยเพื่อนแบบปลอดภัย ไปต่อครับไปต่ออีก100 เมตรเองใกล้ถึงแล้วเอ้ยนี่เครื่องบิน เฮ้ยซอมบี้โอเคซอมบี้ไปแล้ว นี่เครื่องบินมาเนี่ยขับเครื่องบินครับอ้าวน้ำมันหมด น้ำมันหมดนั่นคนหรือเปล่าน่ะ คนใช่ไหมเพื่อน แล้วอยากขับเครื่องบินมั้งอ่ะเฮ้ยซอมบี้ตามหลัง ตามหลังเรามาทำไมเนี่ยเอ้ยยิงโอ้โหยิงไม่โดน ลูกซองโอเคเรียบร้อยลูกซองไม่โคตรแรงเลย <laughs> อยากขับเครื่องบินมั้งอ่ะเอามาจากไหนน่ะเครื่องบินอยากได้ เครื่องบินบ้างเฮ้ย YesSayNo มันไม่เนียนเลยนะ ใครปลอมเป็น YesSayNo เนี่ยเฮ้ยปลอมเป็น YesSayNo แล้วมันไล่คนชื่อ YesSayNo เนี่ยนะ เฮ้ยทำไมเรามาอยู่ในน้ำอ่ะเอ้าเรามาอยู่นี้ได้ไงเนี่ย เมื่อกี้ตัวเราอยู่ในน้ำเฉยเลย จมน้ำเฉยเลยครับ รีบไปดีกว่ารีบไป เฮ้ยตัวระเบิดโอเคจัดการไปแล้วโอ้โหตาอิโรฮาชื่อยังเด่น <laughs> เห็นชื่อโคตรชัดเลย เห็นชื่อว่าตาอิโรฮาอยู่ตรงนั้น ตาอิโรฮาอยู่ไหนแล้วตายไปแล้ว
เวิร์ด
ตาตายไปแล้วเครื่องบินนั้นมันเอามาจากไหนเนี่ยอยากได้มั่งจัง นะครับเครื่องบินมั่งจังครับช่วยเพื่อนก่อนโอเคจัดการซอมบี้ไป ขึ้นเฮ้ย ตัวนี้มันเป็นซอมบี้มันปลอมตัวมา เพื่อน ใช่คนไหมเนี่ย ขับเครื่องบินนี้คนหรือเปล่า แล้วให้เพื่อนจอดอย่างนั้นล่ะ เฮ้ยตามหลังมาแล้วเอ้ยได้ยินเสียงระเบิดตัวระเบิด เรียบร้อยเรียบร้อย เรียบร้อยครับตัวระเบิด เห็นชื่อตาโคตรเด่นเลย <laughs> เห็นชื่อตาว่าเป็นซอมบี้เอ้า โดนจับไม่
ใครอ่ะ
นะ โดนจับเฉยเลยเราไปต่อจูครับจูกได้จูกได้กำแพงเยอะแถวนี้กำแพงเยอะจูกได้
จ้า
กำแพงเยอะเราจูกง่าย กระโดดกระโดดกระโดดขึ้นไป กระโดดขึ้น ไปรถไฟรอเราด้วย
สวัสดี
รอเราด้วยรถไฟ
สวัสดี เอาไม่ใช่นันเหรอชุดเหมือนกันเลย
รอรถไฟด้วยไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> เฮ้ย
เห็นชุดเหมือนกันไง
โอ้ซอมบี้ระเบิดซอมบี้ระเบิดไม่นะ เราต้องแบบค่อยๆยิงมันก่อนโอเค ต้องทำอย่างนี้ต้องทำอย่างนี้ต้องยิงมันแล้วก็ค่อยขึ้นรถไฟมา เก็บของด้วยอู้เต็มเลยเต็มเลยโอ้โหเต็มเต็มเต็มเลย <laughs> เต็มเต็มหน้าเราเลยเนี่ย เฮ้ยเราล่นเราล่นโอ้ซอมบี้เต็มเลยข้างหน้าซอมบี้โคตรเยอะเราช่วยเพื่อนก่อน เพื่อนเราจะช่วยเองช่วยนายเองโอเคเฮ้ยตรงนี้มันทางตันลืมไป นี่ครั้งที่แล้วเราก็ตายตรงนี้เลยเราต้องรีบขึ้นตรงนี้ก่อนตรงนี้มันขึ้นจุกได้ขึ้นไปขึ้นไป ขึ้นที่สูงครับขึ้นที่สูงโอเค รอดแล้ว <laughs> เรารอดแล้วเอ้ยนั่นคนหรือเปล่านะนั่นไม่น่าใช่คนจัดการไปเรียบร้อยเฮ้ยชื่อเด่นเลยนะคนนี้ เฮ้ยโดนข่วน โดนข่วนเราโอ้โหโดนเต็มๆเราต้องล้างท้ายหน่อยไม่งั้นเราอาจจะตายได้
เฮ้ยตัว
มันมีที่ให้เราอยู่บ้างไหมเนี่ย จะมีที่ให้เราอยู่บ้างไหม แบบอยู่แบบปลอดภัยอ่ะ <laughs> จะมีที่แบบปลอดภัยอยู่ไหมเนี่ยอุ้ยระเบิดโอ้โหเต็มๆเลยครับ ระเบิดอีกแล้ว ไม่เอาไม่เอาตัวระเบิด โอ้ระเบิดโอ้โหเพื่อน นี่เพื่อนมันฆ่าเราชัดๆเลย เพื่อนนายฆ่าเราแล้วเนี่ย ไม่ใช่ซอมบี้ที่ฆ่าเราแต่เป็นเพื่อนที่ฆ่าเรา
ใครอ่ะไอเจปอนนี่เจอบ่อยจังเลย
เพื่อนมันเอ้ย
ตัวคล้ายกูเลย
ขึ้นก่อนขึ้นก่อนเราจะตายแล้วเนี่ย
ว่ามันอยู่ไหน
อุ้ยจะตายแล้ว
มันอยู่ไหนเข้ามัน
เอ้ยยิงโอเค มันไม่มีเลือดให้เติมอ่ะเนี่ย มันไม่มีเลือดให้เติมด้วยประเด็นอะ ประเด็นคือเราไม่มีเลือดให้เติมไง
เฮ้ย
เราก็เลยจะตาย เราจะตายเพราะว่าไม่มีเลือดให้เติมแล้วเนี่ยไปตรงนั้นไปเอาเลือดก็ได้ ขอไปเอาเลือดสักหน่อยแล้วกัน เราไม่สนเราจะไปเอาเลือดไปเอาเลือดให้ได้ตรงไหนเนี่ยที่เติมเลือดอยู่ไหนเนี่ย เอ้า ตู้เติมเลือดมันลอกเราแล้วเนี่ย เราลงมาแล้วไม่มีเฉยเลยเรารีบขึ้นเลยทางนั้น รีบขึ้นเลยครับ
โอ้โห
รีบขึ้นรีบขึ้นรีบขึ้นที่สูง เฮ้ยมันขึ้นยากจังตรงนี้ ขึ้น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  เฮ้ยขึ้นไม่ถึงนะเนี่ย โอเคถึงแล้วถึงแล้วเอ้ยต้ามาดักอะไรตรงนี้
อ้าว อ้าวอุ้ยทำไมกดคลิกขวาไม่ทันอ่ะ
กดไปโดนไงกดไปโดนเอ้ยโอ้โหเต็มเลยคนเหลืออยู่หรือเปล่าเนี่ยต้องถามอย่างนี้ก่อน จะมีคน <laughs> ตาย <laughs> ตายแล้วสภาพนี้ไม่น่ารอดแล้วเมื่อกี้เราลงมาไม่มีตู้เติมเลือดเฉยเลยมันบอกว่ามีอยู่ข้างล่างแต่พอเราลงมาก็ไม่มีเฮ้ยเราไปเติมที่นู่นก็ได้เอ้ย โดนจับอีกแล้วโอเคตรงนี้อาจจะมีก็ได้นะ ปกติมันจะมีนี่ตรงนี้อ่ะ <laughs> เรานี่ไม่ไปรถไฟแล้วเรามาหาเลือดก่อน หาเลือดครับหาเลือด โดนวงบีบตายขึ้นมาไม่ทันมันมีนี่ตรงนี้ทำไมไม่มีตู้เติมเลือดเลยอ่ะ ด้านนี้ไม่มีตู้เติมเลือดเลยหรอ บนรถไฟก็ไม่มีเอ้าเพิ่งมี
มี มี
ตอนแรกไม่มี ตอนแรกยังไม่มีเลย ตอนแรกไม่มีตู้เติมเลือดแล้วเพิ่งมามีตอนที่แบบว่ารถไฟออกเนี่ยนะ สงสัยมันในนี้อยู่ไงกำลังกับเติมตู้ให้อยู่เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนเฮ้ยคน จับคนอยู่เหรอ
ไอ้นี่ล้อเนี่ยงับคนอยู่ได้มันเฮ้ย
โอเคตีได้ตีได้ จัดมันจับมัน จับอยู่เราก็ตีได้ด้วยนะเมื่อกี้ตีได้ตอนที่ตาจับอยู่ตีได้เฉยเลย
อ่า
เราต้องรีบขึ้นไปเอ้ยมันขึ้นยากจากตรงนี้ ขึ้นไปหน่อยครับโอเคขึ้นไป ไหน
คนอยู่ไหนอ่ะ
คนมันมาตรงรถไฟนี้โดนนะบอกเลย
อุ้ยนี่ ผมอยู่นี่ผมอยู่นี่คนอยู่นี่
คนสุดท้ายนี่เหลือคนสุดท้ายแล้ว
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
บอกเลยว่าคนไม่รอดอ่ะ <laughs> ด้านนี้นี่คนไม่เคยรอดเลย
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
คนรอดยากมากด้านนี้ มันไปไกลจังอ่ะ มันโดนวงบีบตายแล้วน่ะ
ไกลมาก
おい、ゾンビ、俺はウィックだ。殴んじゃねえ、ゴミどもが。
<laughs> อะไรนะ
お前程度の低レベルな知能しかないゾンビは
คนอะไรเนี่ย
คนญี่ปุ่นด้วยนะคนญี่ปุ่นด้วย
嫌いだ。消えろ。
คนญี่ปุ่น นายจะบ่นไม่ได้นะเพื่อน
มัน ด่าซอมบี้ยับเลย
มันจะด่าไม่ได้มันเป็นเกมเพื่อนนายเป็นคนเราก็ต้องฆ่านายสิ มันอยู่ไหนเนี่ยอ่ะ
เรียบร้อยแตกแตกอ่ะ
เรียบร้อย โอ้ด้านนี้ใครจะรอดอ่ะ เลือดก็ไม่มีให้เติมเลยตลอดทางอุ้ยเราติดที่3ด้วยเรายิงเยอะเนี่ยโหยิงไป20ตัวเนี่ยติดที่3ครับซอมบี้คิว โอ้รอบนี้ใครจะไปรอดบอกเลย <laughs> ซอมบี้มันจะเต็มไปหมดเลยอะ เรานี่รอดคนหลังๆเลยนะเราอยู่ถึงคนหลังๆเลยก็สำหรับ part นี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าไปละครับบ๊ายบาย